เป็นตัวแทนของครอบครัว Giver ใน EP 8 เนี่ย
พูดเนาะ
คู่ควรมากๆนะครับแล้วก็ จะทำให้ใจของเราเนี่ย สั่นกระดิ่งในใจเราสั่น นะครับแล้วก็เป็น 001 ของการได้รับเชิญนะครับ The Exclusive Leader Dinner to the Top 3 ด้วยที่โรงแรมใช่สยามคิมบินสกี้นะครับอยู่ตรงสยามพารากอนนี่คือ 001 เลยแล้วก็เป็น Amethyst Q1 ป้ายแดงรหัสล่าสุดนะครับเดี๋ยวให้เขามาบอกกันดีกว่าว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน แล้วก็ทำไมเราถึงควรตั้งใจนะครับ เราควรกั้นหายใจเลยตั้งใจฟังไม่แพ้ช่วงของน้องก๊อฟเลยนะครับ ก็ สำหรับคนที่อยากเป็น Amethyst Q1 ปีนี้นะครับยังไงเรียนเชิญนะครับ ขอนะครับกด888กดหัวใจนะครับให้กับนะครับ Amethyst Q1 นะครับโค้ชฟูจิแล้วก็โค้ชแตงกวาของครอบครัว Giver นะครับแล้วก็ตัวแทนจาก Giver ภาคกลางด้วยครับ
เย้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ตื่นเต้นเลยโปรโมทตื่นตับมากนะคะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่อยู่กำลังดูไลฟ์อยู่ด้วยนะคะ
สวัสดีครับทุกคนครับ
<laughs> ก็เมื่อกี้พี่ซินเกริ่นไปแล้วเนาะว่าตอนนี้พวกเราอยู่ที่ไหน พวกเราอยู่ที่
จริงแล้ว โรงพยาบาล
โรงพยาบาล เกิดอุบิเหตุนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนะคะ
อ่า
โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มดีไหมคะพี่ซิน
ได้เลยได้เลยนะครับอุณหภูมิกำลังระอุ อยู่บนปล่องภูเขาไฟพอดีนะครับแล้วก็อยากให้เราเนี่ยกดหัวใจเป็นกำลังใจให้กับการแบ่งปันด้วยนะครับเมื่อกี้ตอน เปิดกล้องเข้ามาเนี่ยที่เห็นสายน้ำเกลืออยู่ที่มือ <laughs> อยู่ที่มือฟูจิอยู่เลยนะครับแต่ว่าฟูจิซินถามว่าไหวไหมฟูจิบอกว่า ไหวแน่นอนพี่เพื่อครอบครัว Giver ถึงแม้สายน้ำเกลือจะอยู่บนมือผมเนี่ยแต่ผมพูดได้นะครับเพื่อให้ครอบครัว Giver เนี่ยเติบโตพร้อมกันแล้วก็เป็น Amethyst ทุกคนปีนี้นะครับอ่ะยังไงกดหัวใจอีกครั้งหนึ่งอ่ะยังไงเชิญฟูจิกับกวาเลยครับ
โอเค
โอเคครับ
เราก็ต้องเริ่มต้นกันที่คำคมกันก่อนนะคะ หากวันนี้เราสู้แล้วถอยหนี แล้วจะมีความยิ่งใหญ่ให้ใครถาม หากวันนี้เราสู้ทนจนคนทำตาม จึงถูกถามทำอย่างไร ยิ่งใหญ่เอ่ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมฟูจินะครับรัฐประคันอุดมดิเรกลาภนะครับแล้วก็รหัสคู่อย่างเป็นทางการครับ
ค่ะ กวานะคะ ชนิตาเดือนเพ็ญค่ะ
ครับก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอขอบคุณผู้เปิดโอกาสนะครับคุณฟิล์มกิจพัฒน์ลิ้มวนาธิพงศ์นะครับและขอขอบคุณโค้ชผู้สอนงานนะครับโค้ชพนมโค้ชบอลโค้ชก้องโค้ชบอยโค้ชซิงและโค้ช Giver ทุกๆท่านครับ
เย้ ขอ888เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ โอเค
โอเค
สวัสดีพี่ซิงด้วยนะคะ
สวัสดีด้วยนะครับ
พี่ซิน พี่ซิงทุกคนเลยนะคะ โอเค ก็ เริ่มเลย <laughs> ก็จริงๆแล้วนะคะ
ได้เลยได้เลย
โอเคค่ะ ก็จริงๆแล้วนะคะ ก็อยากจะเหมือนมาแบ่งปันประสบการณ์แล้วกันเนาะว่าจริงแล้วเนี่ยเราสามารถทำอะไรมาในเดือนที่แล้วเนาะแล้วก็แบบมีการตัดสินใจยังไงเนาะที่ทำให้เราเนี่ยกลับมาลุยอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับการที่เป็นอเมทิสในเดือนที่ผ่านมานะคะ จริงๆมันมีเรื่องราวมากมายที่ย้อนกลับไปแบบหลายเดือนมากๆเลยเนาะก่อนที่เราจะตัดสินใจ แต่ว่าวันนี้อาจจะคัดเป็น keyword มาให้เพื่อนๆทุกคนกันเนาะนะคะ ก็อย่างแรกเลยอะค่ะที่ เพื่อนๆคิดว่าการที่เราอะค่ะเหมือนจะทำธุรกิจหรือว่าทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะ หลายๆคนอะอาจจะเหมือนบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นคนหนึ่งที่อาจจะไม่ได้มีเวลานะคะกว่าเป็นคนหนึ่งที่เป็นพนักงานประจำเนาะแล้วก็พนักงานประจำแต่ว่าช่วงนี้ทำไฮบริดนะคะแล้วก็การที่เราเนี่ยค่ะจะทำธุรกิจไปด้วยแล้วก็ฟิตหุ่นไปด้วยอะค่ะเพื่อนๆคิดว่ามันยากไหมคะ ถ้ายากพิมพ์ยากให้หน่อยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วค่ะวันนี้หลักการสั้นๆเลยค่ะของการที่ทำให้กวางมาอยู่จุดนี้ได้นะคะมันเป็นเรื่องนี้เลยค่ะ คือกวางคิดว่าวันนี้ค่ะ การที่เรามีหุ่นที่ดีอะค่ะมันก็ดีอยู่แล้วเนาะอย่างเมื่อกี้ที่พี่ก๊อฟแชร์ไปอะค่ะจริงๆเรื่องราวคล้ายๆกันเนาะการที่เราฟิตหุ่นเป็นแชมป์ Fire Fat ซีซั่น11ด้วยนะคะแต่ว่าเราธุรกิจ drop เนาะธุรกิจมันไปต่อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าในครั้งนี้ที่เราตัดสินใจอะค่ะเราต้องการที่จะฟิตเพื่อเติบโต การที่เราจะฟิตเพื่อเติบโตค่ะเราก็จะต้องมีการ ลำดับแรกเลยค่ะคือเราต้องจัดเวลาค่ะ เราต้องให้ความสำคัญกับ Legacy อ่ะเป็น first priority นะคะก็สิ่งแรกเลยนะคะก็คือ
First priority เราก็เปลี่ยนจากเมื่อก่อนเราทำงาน นะครับเราก็จะเลือกที่จะฟิตเย็นหรือว่าคนส่วนใหญ่ในที่นี้เนี่ยเราเลือกที่จะฟิตเย็นเพราะว่าเช้าเราไม่อยากตื่นกัน
ใช่
เราเคยไปฟังพี่เต๊ะพูดอยู่คลาสหนึ่งพี่เต๊ะบอกว่าพี่เต๊ะเนี่ยเลือกที่จะฟิตเช้า เราก็เลยเปลี่ยนครับจากฟิตเย็นเนี่ยมาเป็นฟิตเช้าแล้วตั้งเป้าหมายครับทำหุ่นไป Reborn Idol ครับ
ค่ะเพราะว่าวันนี้ค่ะเขาบอกว่ามันไม่มีหรอกค่ะคนที่ไม่มีเวลาเนาะ แต่จะเป็นคนที่มีเวลาแต่ไม่จัดเวลามากกว่านะคะถ้าเราให้ความสำคัญกับเรื่องไหนอะค่ะเราก็จะมีเวลาให้กับสิ่งนั้นเสมอนะคะอันนี้คือสิ่งที่เราคิดค่ะ โอเค ค่ะก็ จากการที่เราฟิตเย็นเป็นฟิตเช้าเนาะก็ตอนนั้นตั้งใจตั้งเป้าเป็น
ใช่ครับ
Reborn Idol นะคะแล้วก็ ที่ยกเป็นข้อนี้เป็นข้อแรกเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เราอ่ะมีประสิทธิภาพมากที่สุดเลยก็คือเรื่องของการฟิตนะคะเพราะว่าเราเนี่ยต้องตื่น
ใช่ครับ เราตื่นกันตั้งแต่ตี 5:30ครับนั่นหมายความว่า พอเราตื่นเร็วขึ้นนั่นหมายว่าในวันวันนึงเนี่ยเราจะมีเวลาเนี่ยมากขึ้นใช่ไหมครับเราถึงยิมกันประมาณ6โมงกว่าๆ6โมงนิดๆฟิตเนสเสร็จแล้วก็เสร็จอยู่ที่ประมาณ8โมงเนี่ยครับเสร็จปุ๊บ9โมงเราก็ทำงานประจำต่อได้เลยสังเกตได้ว่างานประจำพวกเราเนี่ยคือเราสองคนโชคดีที่ว่าเราเป็นแบบไฮบริดใช่ไหมครับเพราะแต่ ถ้าทุกคนเห็นตาราง calendar การประชุมแต่ละทั้งสองของเราสองคนเนี่ยก็คือแน่นมากๆในแต่ละวันเพราะฉะนั้นเราต้องประคองให้งานที่เรางานประจำเนี่ยต้องไม่เสียด้วยระหว่างวันเนี่ยเราก็มีการทำการติดตาม user ครับทั้งเช้าเที่ยงเย็นนะครับมีการส่งไลน์คุยกับ user กันตลอดคือในหนึ่งวันเนี่ยอย่างน้อยแล้วเราต้องมีเคสสปอนเซอร์ทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นส่วนตัวหรือทีมงานเราไม่เกี่ยงเลยครับว่าจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์เพราะว่า ยังไงเนี่ยเคสสปอนเซอร์มันต้องมีอยู่แล้ว ถ้าไม่มีก็ต้องหาทำหรือไม่ก็ทำ5สอนแทนใช่ไหมครับพอรู้ว่าค่าร่างกายทำจัด house meeting เติมทักษะแนวคิดให้กับทีมงานครับแล้วก็เราสองคนเนี่ยก็มีส่วนร่วมใน Academy ของ Giver ภาคกลางด้วย ในรอบที่เราเนี่ยเป็นเจ้าภาพนะครับนอกจาก Reborn แล้วการทำหุ่นก็เป็นเรื่องที่ถ้าใครเคยทำหุ่นมาเนี่ยก็จะรู้ว่า อาหารเป็นสิ่งที่จำเป็นเหมือนกันเราสองคนเนี่ยเลือกที่จะทำอาหารเองนะครับเป็นหลักเลยเรื่องอาหารนี่เป็นหลักเลยเราควบคุมอาหารทุกมื้อเนี่ยอยู่ในรูตลอดเราคิดมาดีแล้วครับว่าการทำอาหารเนี่ยมันต้องใช้เวลาทุกคนว่าจริงไหม
สุดๆค่ะ
ถ้าใครที่ว่าจริงหรือว่าใครเคยทำเนี่ยก็ลองพิมพ์กันมาหน่อยนะครับว่าจริงไหม เราเนี่ยจัดเวลาครับว่าคืนวันอาทิตย์หนึ่งคืนเราจะไม่ทำอะไรเลยครับเราจะทำอาหาร <laughs> ให้เวลาทำอาหารเนี่ยไม่แค่ไม่กี่ชั่วโมงเองแต่ว่าเราทำเนี่ยเพื่อที่จะกินไปทั้งอาทิตย์สังเกตว่าผมก็ทำผมกับฟ้าได้ช่วยกันทำเก็บไว้เป็นแบบสต็อกไว้ในตู้เย็นแล้วถึงเวลาเมื่ออาหารปุ๊บก็เอามาเวฟใช่ไหมครับเราทำอาหารทั้งสองคนเนี่ยอาทิตย์ละ35มื้อรวดเดียวเลยทีเดียว
มันก็จะประหยัดเวลาทั้งอาทิตย์เลย
ใช่
แล้วก็เราก็จะเหลือเวลาไปทำอย่างอื่นด้วยนะคะ ถ้าเราจัดเวลาแบบนี้ได้อะค่ะ ก็คือเชื่อว่าคือการทำหุ่น
ใช่
การทำงานประจำ การฟิตหุ่นไปด้วย การทำธุรกิจไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไม่เสียนะคะ เพราะว่าช่วงเวลาที่เราแบบเหมือนตื่นเช้าขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะมีระยะเวลาในการทำอย่างอื่นเยอะขึ้นเนาะ แล้วตอนช่วงเย็นนะคะ ปกติอะเราก็จะมีการทำเคส การทำ house meeting หรือว่า academy ต่างๆ เราก็จะไม่พลาดคลาสนั้นๆด้วยนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เราทำแบบเนี้ยค่ะ อย่างที่เล่าเนาะ อันเนี้ยเป็นไอเดียที่หลายๆคนนะอาจจะอยากรู้ แล้วก็เอามาแบ่งปันกันเนาะว่าเราจัดเวลายังไงนะคะ แล้วก็ซึ่งในระหว่างทุกๆวันที่เราทำเนี่ย เราทำสิ่งเหล่าเนี้ย มันก็เขาเรียกว่าทำอย่างเงี้ยทุกวัน 6 เดือนนะ ตลอด 6 เดือนเลยที่ตัดสินใจทำหุ่นเป็น Reborn Idol นะคะ
ใช่
เมื่อก่อนนะคะ ลง Fit Fire Fat เนี่ย หุ่นดีอย่างเดียว ไม่ได้ตังค์ธุรกิจก็ drop นะคะ เข็มค้างอยู่ตั้งเป็นปี
อืม
แต่วันนี้เป็น Reborn Idol มีหุ่นดี มีรายได้ นะคะมีหุ่นดีมีรายได้ตัดสินใจนะคะแค่ตัดสินใจเองนะคะได้ท่องเที่ยวฟรีมีฟิตมีฟิตได้ฟิตและมีรายได้มีท่องเที่ยวแล้วก็ได้สังคมที่ดีจากกลุ่ม Giver นะคะแล้วก็เป็นมีได้รับการยอมรับด้วยนะคะเป็น Reborn Idol มีสังคมที่ดี happy ครอบครัวดีนะคะ และ ไม่ได้ทำได้คนเดียวแต่สามารถส่งต่อสุขภาพดีๆให้ได้อย่างนี้ด้วยนะคะตั้งแต่ซีซั่น12นะคะ Fire Fat ซีซั่น12 13 และปัจจุบัน14ก็มีว่าที่แชมป์ Fire Fat อีก2คนด้วยกันนะคะเพื่อนๆว่าหุ่นดีอย่างเดียวกับหุ่นดีแล้วได้ทั้งหมดเนี้ย เอาแบบไหนคะ ซึ่งเราสองคนนะคะตกผลึกได้เลยนะคะว่าทำคนเดียวอ่ะมันก็ไม่เท่าส่งต่อได้ นะคะ
ใช่
อันนี้ก็คือหลายๆคนที่หลายๆคนเนาะที่อาจจะอยากรู้นะคะ แล้วก็ทีเนี้ยค่ะเป็นเรื่องของ เนาะการส่งต่อความสำเร็จเมื่อกี้เป็นเรื่องของสุขภาพการ ส่งต่อความสำเร็จให้ใครหลายๆคนทีมงานของเราอะค่ะสามารถประสบความสำเร็จได้แบบเรานะคะผ่านทริปท่องเที่ยวนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบทั้งไต้หวัน ดินเนอร์กับกลุ่มนะคะรวมถึงมาลดีฟที่เพื่อนๆก็ทีมงานได้เพิ่งกลับมาด้วยนะคะ
ใช่
รวมถึง มาถึงเรื่องของ mindset บ้างนะคะเมื่อกี้เรื่องของจัดเวลา mindset เนี่ยเราก็มีการกลั่นกรองแล้วก็ตกผลึกมาดีแล้วว่า คำถามคือวันนี้เราจะ control ตัวเองอย่างไรให้อยู่ในลู่ในที่นี้ค่ะไม่ใช่แค่ลู่ของการทำหุ่นนะคะแต่เป็นลู่ของการทำธุรกิจ
ใช่
นะคะอันเนี้ยด้วยความที่ ในระหว่างทางทุกๆวันที่เราทำหุ่นนะคะเราทำสิ่งเนี้ย มันก็ อาจจะทำให้เราเนี่ย มีบ้างเนาะที่เราอ่ะจะแบบเอ้ยเรา control ตัวเองยังไงให้เราอยู่ในแบบลู่ไม่หลุดจากเป้าหมายทั้งหุ่นแล้วก็ธุรกิจ
มันต้องมีคำว่า bad day ของทุกๆคนในวันนั้น
มันก็มีวันที่ไม่เป็นใจนะคะ
ใช่
ซึ่งเราทำรหัสคู่มันก็ย่อมมีความคิดเห็นที่แตกต่าง
ใช่
วันนั้นที่เรามีเหตุการณ์เข้ามาอย่างเงี้ยเราปรับบวกกันยังไงนะคะ
อืม
เราฟิตหุ่นไปด้วยทำธุรกิจก็ต้องไปต่องานประจำก็ต้องทำอาหารก็ต้องทำแมวก็ต้องเลี้ยงคือสารพัดปัญหาที่เจอนะคะเราผ่านมันมาได้ยังไงสุดท้ายเราก็มานั่งคุยกันค่ะว่าเราจะเอายังไงต่อทุกๆครั้งที่เราแบบมีปัญหาอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะตกผลึกทุกครั้งเลยว่า หนึ่งค่ะ เมื่อเรามีเป้าหมายเนี่ย เรามีเป้าหมายแล้วเราต้องมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจ เราต้องมีคอมมิตเมนต์กับมันค่ะ คือเราต้องซื่อสัตย์ในเป้าหมายของตัวเองนะคะว่าเราอ่ะประกาศออกไปแล้วเนี่ยหรือว่าเราตั้งใจอะไรไว้แล้วเนี่ยเราต้องทำมันให้ได้ คือความอยากได้หรือต้องได้เนี่ยมันไม่เหมือนกันนะคะทุกคน เราต้องแบบมาคุยกันตลอดเลยค่ะว่าเฮ้ย ถ้าเราอยากจะได้อะไรเนี่ยแล้วถ้ามันไม่ได้เนี่ยมันจะทำยังไง ถ้าเราได้แล้วได้อะไรแล้วถ้าเราไม่ได้เราเสียอะไร พอเรามี commitment แบบนี้กับมันนะคะพอเรามุ่งมั่นแล้วเราก็ฮึดเราก็ไปต่อได้ คือเราจะหาทางทำทุกๆอย่างอย่างไม่มีเงื่อนไข ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องหุ่นและธุรกิจเลยนะคะอันนี้นะคะแล้วก็ข้อ2เลยเนี่ยคือเราต้องตั้งกฎให้ตัวเองค่ะ ว่าวันนี้เราจะไม่เหยียบขี้หมากองเดิม เราเคยผิดพลาดยังไงจากวันที่เราเข็มไม่มูฟ เราเคยผิดพลาดยังไงกับการที่เราทำหุ่นแล้วเราจัดเวลาไม่ได้ mindset เราไม่ได้เราหนีรอบประชุมเราหนีโค้ชเราไม่ฟังสื่อ เราเข้าทุกคาบแต่ไม่ทราบอะไรเลย คือเราจะไม่เป็นแบบนั้นค่ะคือพอเราตั้งกฎให้ตัวเองแบบนี้แล้วปุ๊บอะไม่ว่าจะยังไงอะ เราก็จะไม่ยอมให้ตัวเองกลับไปเจ็บเรื่องซ้ำๆคือเรามีบทเรียนที่เป็นแรงผลักดันแล้วกันเนาะคือด้วยความที่ฟูจิอากวาค่ะโชคดีที่เราเป็นคนไทยเดียวกันก็คือเมื่อเวลาเราเจอปัญหา
อืม
เรายอมรับไวแล้วเราก็ไปต่อเลย เราจะไม่อยู่กับปัญหาตรงเนี้ยนานเพราะว่าเมื่อก่อนนะพอปัญหามาเนี่ยปัญญาอ่อน <laughs> คืออ้องไปต่อไม่ได้นะคะงี่เง่าแล้วก็งองแงมากคือเป็นคนที่แบบอ่อนแอมากเลยนะคะแต่พอคิดแบบนี้เมื่อไหร่ปุ๊บว่าเฮ้ย ไม่ได้แล้ว ปัญหามาปัญญาเกิดเลยทีเดียวค่ะตอนนี้นะคะบทเรียนในอดีตนะมันเป็นแรงผลักดันให้เราต้องไม่เกิดขึ้นซ้ำอีกนะคะอันนี้ก็เป็นไอเดียหนึ่งที่ทำให้แบบเราแบบไปต่อนะคะ3นะคะ
ก็เราก็ลงมือทำมันอย่างต่อเนื่องความสม่ำเสมอที่เราทำนี่แหละครับทำให้ได้แม้แต่ในวันที่แบบเหมือนวันที่เราสองคนนี้เจออุปสรรคเช่นวันไหนที่แบบเรามูดดี้เราแบบ
ครับ
โดนด่าสาดคำเสียเทเสียใส่กันแต่ สุดท้ายแล้วสักพักหนึ่งควักโทรศัพท์มา follow up ทีมงานต่อครับคุยกับทีมงานต่อครับทีมงานไม่ได้ปิดอะไรครับเราก็คุยกันต่อเราก็ทำงานประจำของเราต่อเราทำอย่างนี้จนเรื่อยๆครับทำจนลืมท้อไปเลยครับแต่เราก็ไม่ท้อจนลืมทำ เพราะวันนี้ครับเป้าหมายใหญ่มันไม่ได้เกิดขึ้นจากการที่เราทำเนี่ยแค่ครั้งเดียวแต่ว่ามันเกิดจากการที่เราเนี่ยสะสมวันวันละเล็กวันละน้อยสะสมที่เรื่อยหน่อยแค่วันละแบบคิดไว้ว่าแค่วันละ 1% ก็พอ วันนี้ไม่มุกวันหน้าไม่แน่ คืออย่างน้อยเนี่ยวันนี้เราต้องได้เรียนรู้อะไรสักอย่างแหละว่า ถึงแม้ว่าในวันที่แบบเราไม่มีใครเดินตามเราก็พยายามพัฒนาตัวเองก่อน รับคมขวานของตัวเองให้เรียบร้อยก่อนติดอาวุธติดทักษะให้กับตัวเองก่อนมันไม่มีใครเติบโตได้นอกจาก การที่เราเนี่ยยืนอยู่ในที่ที่เดิมทุกคนว่าจริงไหมครับ เนาะ
อันนี้ก็คือเป็น3ข้อนะคะแล้วก็ข้อสุดท้ายอันนี้น่าจะเป็นข้อที่สำคัญที่สุดเลย
ใช่
นะคะ
ใช่ครับทีมงานของเรานี่แหละ ใช่ไหมครับและคนที่เดินตามเรามา ทุกครั้งวันที่เราเจอปัญหาเนี่ยวันที่เราเจอไม่เป็นใจเรามองกลับไปเลยว่าทีมงานที่เราชวนมาไม่ว่าจะเป็นพี่โม น้องโตนพี่ปอ หรือแม้กระทั่งน้องๆคนที่มีเป้าหมายฝากไว้กับเราเนี่ยน้องพอลล่าบีบีน้องเบียร์น้องแตงโมเล็ก น้องเมย์พี่มัดและอีกหลายๆคนที่ฟูจิกับกวางเนี่ย <laughs> ขอเนี่ยไม่เอ่ยชื่อเพราะเยอะมากๆเป็นแรงผลักดันทำให้เราเนี่ยก้าวเดินต่อไปเราอยากที่จะประสบความสำเร็จครับเพื่อให้เขาเนี่ยมีพื้นที่ ประสบความสำเร็จได้เหมือนเราเหมือนกันหรือถ้าวันนี้เขาประสบความสำเร็จได้มากกว่าเราเนี่ยเรายิ่งยินดีมากเลยเขาบอกเขาว่าถ้าวันนี้เราไม่พร้อมที่จะดูแลความฝันของใครก็อย่าชวนใครมาเหนื่อยกับเราทุกคนว่าจริงไหม
ใช่ค่ะ ก็อันนี้เป็น4ข้อหลักๆแล้วกันเนาะที่ทำให้เราแบบเหมือนเรื่องของการจัดเวลาแล้วก็เรื่องของ mindset ของเราทั้ง4ข้อนี้นะคะ ที่เรากวางก็เชื่อว่าถ้าสมมติว่าแบบทุกคนที่ฟังอยู่ตรงเนี้ยแล้วแบบเหมือนกำลังท้ออยู่อะไรเงี้ยเนาะแล้วกำลังแบบรู้สึกว่าเราจะทำยังไงต่ออะไรเงี้ยก็อาจจะแบบ4ข้อนี้เอาไปปรับใช้ได้เลยนะคะ เพราะว่าคิดมาอย่างดีแล้วว่าสามารถ copy paste ได้แน่นอนนะคะ เราต้องเป็นแบบเหมือนคนที่กัดไม่ปล่อยจริงๆนะคะ อ่ะทีนี้มาเรื่องของ วันนี้ค่ะ อาจจะหลายๆคนอาจจะอยากรู้เนาะว่าเฮ้ยเรา how to ล่ะ how to AMM Q1 เนาะอาจจะอยากรู้ว่าเฮ้ยวันนี้ขึ้นมาได้ยังไงตลอด6เดือนที่แบบว่าตัดสินใจนะตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะคะเราทำยังไงถึงได้ move ต่อเนื่องขนาดนี้นะคะ ต้องบอกว่าทุกคนเคยเป็นเหมือนกันไหมคะ เคยได้ยินคำว่าให้ใช้ระบบไหม ใครเคยพิมพ์เคยให้หน่อยนะคะ ถ้าใครเคยเนี่ยแล้วพิมพ์ด้วยนะคะว่าใช้หรือเปล่า
<laughs>
กวางกับฟูจิเนี่ยก่อนหน้านี้เราอะฟังสื่ออ่านหนังสือเข้าเรียนรู้ตลอดเลยบริษัทมีงานอะไรเราก็ไปกับเขานะคะ Academy ก็เข้าแต่ไม่มีคนใหม่ นะคะแต่ไปนะคะไปตลอดเข้าเรียนรู้ตลอดแต่ไปเนี่ยใช่ว่าตัดสินใจ นะคะแม้อยู่ในบรรยากาศทุกๆงานจาก6เดือนที่ไม่ move เนี่ยเข็มค้างเป็น Peridot 1ปี กระบี่อยู่ที่ใจแม้กิ่งไผ่ก็ไร้เทียมทาน มีระบบแต่ไม่ใช้ต่อให้เก่งแค่ไหนก็ไร้ทีมงานค่ะทุกคน แต่วันนี้พอตัดสินใจลุยแล้วก็กลับมาใช้ระบบ 100% นะคะ ฟูจินะคะวันนั้นในเดือนพฤศจิกายนก็สามารถ move เป็นเศษได้ ทีนี้เราทำอะไรคะ ใช้ระบบ คำว่าใช้ระบบเนี่ย กับอยู่ในระบบเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะคะ เมื่อกี้ที่เราเล่าคือเราอยู่ในระบบค่ะแต่เราไม่ได้ใช้
1 ปีที่เราอยู่ในระบบมา กับ 6 เดือนที่เราใช้ระบบ
มันต่างกันมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ เรากลับมา back to basic เลยค่ะ อย่างที่เมื่อกี้บอกเลยว่าได้มีโอกาสอะเหมือนจำคำของโค้ชเต้นะคะ ว่าถ้าคิดอะไรไม่ออกให้กลับไปฟิตค่ะ แล้วก็กลับไป back to basic ไม่ได้ทำอะไรที่ต่างไปเลยนะคะ เราใช้ 5F ในการฟิตหุ่นเพื่อโชว์นะคะ จากที่เราแบบว่าไม่เขาเรียกว่าไงอะเราตั้งเป้าหมายเนาะที่จะเป็น Reborn Idol ก็จริง แต่ว่าแต่ก่อนอะเราฟิตเพื่อ แบบฟิตไปอย่างนั้นฟิตเพื่ออยากได้แชมป์เข้าใจไหมแต่ว่าเราไม่มีจุดประสงค์อะ จากเมื่อก่อนเรามีจุดติด เรากลัวภาพลักษณ์เราไม่ขายเราไม่โพสเลย เพราะว่าเราแบบคือ keep cool อะเข้าใจคนสไตล์ keep cool ป่ะคะแบบอายอะคือ คนกดไลค์ไม่ซื้อ คนซื้อเป็นคนที่ไม่กดไลค์นะทุกคน เพราะฉะนั้นอันเนี้ยพอเราปากเปิดอะตลาดก็เกิดสายงานใหม่ก็เกิดเช่นกันค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นวันนี้เรากลับมาเมื่อกี้เนาะใช้ 5F และอย่างที่สองค่ะ
เราก็กลับมาใช้ Five Core ครับเราใช้กลับมาใช้ระบบคำว่าใช้ระบบจริงๆจังๆแบบ 100% จริงๆเลยว่า วันนี้ Five Core ความหมายของ Five Core ของเราก็คือกิจวัตรของผู้นำเนาะวันนี้เราเป็นผู้นำกันแล้วใช่ไหมครับตัวที่เราใช้คือเราโฟกัสปลูกฝังให้ทีมงานเนี่ยเป็น Five Core อย่างจริงจังด้วยคือเราสองคนไม่ได้ทำแค่ตัวเราสองคนเองแต่เราพยายามปลูกฝังแนวคิดการทำ Five Core เนี่ยให้กับทีมงานด้วยเพราะว่าเราเห็นโค้ชพนมกับโค้ชส้มโอเนี่ยทำ เราก็ทำด้วยพอเราทำ ทีมงานที่เป็นผู้นำเห็นเราทำเขาก็ทำด้วย เพราะตัวเขาเองเนี่ยครับก็อยากเป็นแบบอย่างให้กับทีมงานเขาเหมือนกันใช่ไหมครับแบบอย่างที่ดีเนี่ยมันมีค่ามากกว่าคำสอนคำนี้เนี่ยแบบ ฝังอยู่ในใจพวกเราสองคนเลย พอมันเป็นแบบนี้แล้วมันส่งให้ทีมงานเนี่ย ล่าสุดที่ผ่านมาเราก็ได้รับทองจากกลุ่ม Giver นะเพราะว่าผ่านโปรโมชั่นใช่ไหมครับองค์กรเราจะเป็นองค์กรที่มีทั้งคนทั้งยอดที่ PV เนี่ยเสถียรคือไม่ได้แบบขึ้นแบบ roller coaster drop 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 อย่างเงี้ยครับเหมือนที่ผ่านมาที่เราไม่ได้ใช้ Five Core ใช่ไหมครับ
ใช่
โดยในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราสปอนเซอร์กับทีมงานเนี่ยรวมไปทั้งหมด14เคสแล้วก็ภายใต้ของผมเนี่ยก็คือมีรับทองกับกลุ่มเนี่ย ทั้งหมด4รหัสเหมือนกันครับ
ค่ะแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ จากการที่เราได้ตัดสินใจอย่างที่บอกเลยเนาะว่า6คือ1ปีที่ไม่ใช้ระบบอยู่แต่ละระบบแต่ไม่ใช้ระบบเนี่ยยังไม่เท่า6เดือนที่ตัดสินใจเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะก็ทำให้ฟูจิอากวาค่ะสามารถ move เนาะเป็น Amethyst Major Q1 ได้นะคะ พร้อมกับ มี
สวัสดีครับ
สายงานนะคะที่เป็น New Topaz นะคะ1รหัส แล้วก็ Onyx 1รหัส แล้วก็ล่าสุดก็คือมีน้องโตนะคะ ที่เป็น Peridot 1รหัสด้วยนะคะ ก็เสียงปรบมือ 555 888 เป็นกำลังใจให้พวกเขาหน่อยได้ไหมคะ
เย้
โอเค นะคะ แล้วก็ ยังไม่พอนะคะ เรายังสามารถผ่านทริปท่องเที่ยวนะคะ ผ่านไต้หวันนะคะ ทั้งหมด 3 รหัสนะคะ ก็มีน้องพล่ากับพี่โมไปกับเราด้วยนะคะ ไปกินชานมไข่มุกด้วยกันนะคะ แล้วก็ สามารถผ่าน Aqua Party นะคะ ตอนนี้ใต้สายงานเรานะคะ รวมเราด้วยก็คือทั้งหมด3 รหัสแล้วนะคะ แล้วก็มีเป้าหมายนะคะ จะผ่านอีก 5 รหัสนะคะ ทีมงานนี่สะเทือนเลยครับ <laughs> ทีมงานสะเทือนเลยนะคะ Seminar to the Top Three นะคะ เป้าหมายนะคะ ตอนนี้นะคะ ผ่าน 6 รหัสด้วยกันนะคะใต้สายงานเรานะคะ แล้วก็เราผ่านฟุกุโอกะไปแล้ว 1 รหัสนะคะ แล้วก็อย่างที่พี่ซินบอกเลยว่าเรา ก้าวข้าม ขาหนึ่งละอ่ะขาหนึ่งแล้วกันเนาะตอนนี้ค่ะ
01
เป้าหมายคือผ่าน 2 รหัสนะคะ ใต้สายงานเรา
ครับ
ค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกเมื่อกี้เนาะ Fire Fat กำลังคุกฝุ่นคุกกรุ่นมากเลยนะคะ ในช่วงนี้นะคะพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะคะ ใครที่กำลังลุ้นอยู่ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยทีมซีเปอร์ของกวากวากับฟูจินะคะ ก็มีลุ้นแชมป์ทั้งหมด 2 คนด้วยกันนะคะ เสียงปรบมือให้พวกเขากันหน่อยได้ไหมคะ พี่มัดกับน้องเมย์ค่ะ โอเค นะคะ แล้วก็ Legacy Vision มาถึงงานที่ร้อนแรงที่สุดในจุดนี้นะคะ อย่างที่บอกเลยว่าตอนนี้นะคะ ด้วยความที่ตอนนั้นตั้งเป้าเป็น Amethyst นะคะ โค้ชบอก Amethyst รับบัตร 15 ใบ
ครับ
จัดมาเลยโค้ช
เราก็ซื่อครับเราก็บอกเอามาเลยครับ
Amethyst รับบัตร 15 ใบนะคะ ส่วนตัวตอนนี้ 15 ใบนะคะ แล้วก็ปล่อยไปได้แล้วนะคะเดี๋ยวนะ รวมทั้งหมดใต้สายงานเราเนี่ย 45 ใบนะคะ แล้วก็เป้าหมายนะคะ คิดว่าตอนนี้วันนี้วันที่ 5 ใช่ไหมคะ จบ ก่อนวันที่ 18 เนี่ยค่ะ คิดว่ามีไม่ต่ำกว่า 50 ใบ
แน่นอน
นะคะ แน่นอน แล้วก็ส่วนตัว ตอนนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยปล่อยออกไปแล้วนะคะ 35 ใบนะคะ แล้วเหลืออีก 10 ใบด้วยกันนะคะ ที่ทุกคนคิดว่าทีมงานเราไปได้ไหมคะ 50 ใบ yes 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 ทำได้นะคะ ทุกคนนะคะ แล้วก็ เป้าหมายนะคะ เป้าหมายเลยแล้วกันนะคะ ทุกคน
เป้าหมายในเดือนนี้นะครับก็คือว่าเราตั้งเป้าเป็น Circle Manager ครับเพื่อที่จะไป Seminar to the Top 3กับทีมงานแน่นอนครับ แล้วก็เป้าหมายในระยะอีก2เดือนถัดมานี้เรา2คนจะต้องสวมสูทสี Golden Brown ในงานแคมป์ครั้งที่14พร้อมรับ One Star แน่นอนครับ ทีนี้ ในเป้าหมายระยะยาวในปลายปีนะครับเรา2คนจะเข้าคลับ Director ปีนี้เพื่อไปเยอรมันกับพี่ๆ Director แน่นอนครับ
โอเคค่ะ ประมาณนี้ค่ะพี่ ตอนนี้ <laughs> ประมาณนี้ค่ะ
โอเคนะครับ ก็ยังไงกดหัวใจรัวๆให้กับนะครับ โค้ชฟูจิแล้วก็โค้ชแตงกวาของครอบครัว Giver ของพวกเราด้วยครับ แล้วก็ Amethyst Q1 ป้ายแดงล่าสุด แล้วก็อีก 2 เดือนเห็นภาพหน้าจอตอนนี้ก็ยังตื่นเต้นอยู่เลยนะครับว่า เดี๋ยวพี่สวมสูตรให้ทั้งสองคนด้วยตัวเองนะครับขอให้
เอารูปโค้ชมาเป็นแรงบันดาลใจก่อนค่ะ
ถูกต้องถูกต้องถูกไหมครับเพราะว่า upline ทำได้เขาทำได้เราก็ทำได้แบบอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอนพูดให้ฟังดังแค่หูนะครับทำให้ดูพี่พนมกับพี่ส้มโอทำให้ดูนะครับดังถึงใจฟูจิกับแตงกวาเห็นไหมนะครับฉะนั้นการเป็นแบบอย่าง ที่ดีเนี่ยซินว่ามันเป็นคุณสมบัติแรกของคนที่จะดูแลผู้คนเนาะนะครับแล้วก็ ซินเนี่ย แม้จะมีส่วนร่วม เรียกว่าแทบจะไม่มีส่วนร่วมเลยกับทั้งสองท่านเนาะนะครับทั้งฟูจิแล้วก็แตงกวาเนี่ยแต่ซินมีโอกาสได้สัมภาษณ์นะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่3ในปีนี้ นะครับทำเป็นเล่นไปนะไม่ใช่ใครนะที่จะถูกเชิญง่ายๆนะครับในรอบ Millionaire Focus เนี่ยแต่เขาเนี่ยได้โดนเชิญ3รอบแล้วนะครับครั้งแรกที่ซินสัมภาษณ์เนี่ยเหมือนน้องนะครับแสดงตัวว่าตั้งใจนะครับตอนนั้นเป็นประมาณ7ไหมเป็นประมาณ7นะครับ
ใช่ครับ
แสดงตัวว่าตั้งใจแต่ถามว่าซินเจอคนตั้งใจมาเยอะเจอคนที่แบบ ดังแต่ท่อล้อไม่หมุนน่ะ ใช่ไหมแบบปากบอกอยากเป็น millionaire อยากเป็น diamond อยากเป็น ruby อ่ะคือซินเจออย่างเงี้ยมาเยอะ แต่ว่าซินเห็นอะไรบางอย่างในน้องสองคนมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบการมา Academy ก่อนเวลาทั้งที่เข็มเนี่ยยังเล็กมากๆการกล้าขึ้นเป็น MC การแบบมาคุมเวลาอยากทำเครื่องเสียงมาจัดเก้าอี้ ทำทุกอย่างที่ทำให้บรรยากาศใน Academy ดีขนาดซินไปแค่ครั้งเดียวนะแต่ซินก็สังเกตเห็นแล้วก็พอน้องบอกว่า ปีที่ผ่านมาเนี่ย เราสองคนขึ้นได้สูงสุดเป็น Peridot ใช่ไหมแล้วก็ย่ำโปรไฟล์คล้ายๆของก๊อฟคือขึ้นแตะปุ๊บแล้วก็ร่วงแล้วก็คิวอย่างนั้น1ปี สิ่งหนึ่งที่ซินเห็นเหมือนกันก็คือ กับหลายๆคนเนาะที่เป็นผู้นำสูงของ Giver ทุกวันนี้ คือเขาไม่ถึงเป้าหมายที่เขาวางไว้แต่เขาไม่ล้มเลิก และเขาเรียนรู้ว่าที่ผ่านมาเขาเป็นยังไงแล้วก็ตั้งใจแล้วก็กลับขึ้นมา qualify move ขึ้นมาเป็น Jade แล้วก็ได้รับเชิญใน EP แรกเนาะนะครับแล้วก็ตั้งใจต่ออีกประมาณสัก3เดือนถ้าพี่จำไม่ผิดนะก็จะขึ้นเป็นแต่ว่าครั้งเนี้ยเหมือนที่ฟูจิบอกเลยว่าเขาโฟกัส Five Core กับ 5F ถูกไหมนะครับแล้วก็ทำให้องค์กรเขาไม่เป็นรถไฟเหาะไม่เป็น roller coaster ไม่ขึ้น Jade แล้วหล่นมาเป็น Onyx ไม่ขึ้น Jade แล้วหล่นมาเป็นโทปาสเขาก็เสถียรอยู่แล้วก็พอขึ้น Aqua แล้วก็ขึ้น Aqua ต่ออีกกี่เดือนนะเราเป็น Aqua กี่เดือนแล้วก็ขึ้น Amethyst
สาม สองสามเดือน
2-3 เดือนประมาณ
ก็คือทิ้งช่วงที่พอขึ้น Aqua จำได้ว่า
อืม
Aqua เราขึ้นงาน passive 13เราขึ้น Amethyst ก็งานที่เป็น passive 14
ใช่ใช่ออกพาสหนึ่ง
อืม
passive ใช่ไหม
ใช่ครับหนึ่งพันสิบ
โอเคแสดงว่า พี่มีโอกาสได้เจอเราที่เยอรมันสิถ้าเกิดเป็นไปตาม roadmap นี้ เพราะ
<laughs>
กราฟหุ้นมันเสถียรอยู่นะครับแล้วก็ อยากให้ทุกคนฟังดูว่าคนที่ทำเนื้องานเองคนที่ตั้งใจเนี่ยครับเขาจะมีการแชร์คล้ายๆกันคือเขาแชร์เป็นทั้ง4มิติ คือเขาเริ่มต้นจาก 5F แล้วก็ต่อด้วยไฟคอแล้วก็พัฒนาตัวเองในทักษะที่จำเป็นแล้วก็เขาพูดเรื่องตัวเลขเหมือนกันด้วยนะครับเมื่อกี้ของฟูจิกอกาบอกว่าตอนนี้รับบัตรไปใต้สายงาน45คนใช่ไหม45คนตอนนี้ปล่อยไปแล้ว35เหลือ10เหลือเวลาอีก10วันหนูว่าแตะถึง50
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ PV ทุกอย่างที่คุยเนี่ยสอดคล้องกันหมดถูกไหมครับสมัยนี้เราได้ฟังเกสทั้งสองท่านเนี่ยสินว่าเราคงได้เห็นว่าถึงแม้เขาจะอยู่คนละพื้นที่กันนะคนหนึ่งอยู่ภาคกลางคนหนึ่งอยู่ภาคใต้แต่ด้วยระบบเดียวกันความตั้งใจระดับเดียวกันเขาก็สามารถเติบโตได้ฉะนั้นจึงขออวยพรนะครับอย่างแรกคือคำอวยพรแรกขอให้หายเร็วๆก่อนไม่ตอนนี้ที่อยู่โรงพยาบาลนะครับ เนี่ยจริงคือ DNA Giver เรานึกออกไหมครับคำว่า Giver คืออะไร คือมันไม่ได้เรื่องบังเอิญที่เขาถูกจัดสรรเข้ามาอยู่ในกลุ่มที่ชื่อว่า Giver อารมณ์เหมือนใส่หมวกแล้วก็แบบบ้านกริฟฟินดอร์นึกออกไหมบ้านซิลิซิลินมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันถูกเลือกอ่ะวันนี้น้องทักมาหาซินก็ได้ว่า ที่เตรียมตัวกับพี่ซินไปวันนี้ผมอุบัติเหตุผมแบบอยู่โรงพยาบาลผมไม่ไหวอะไรเงี้ย แต่ว่าสุดท้ายน้องกลับพูดว่าปากผมยังพูดได้พี่แต่ว่าผม เจ็บหลังใช่ไหม เจ็บหลังแล้วก็
ใช่ครับ
เชื่อว่าคน Giver หลายๆคนตั้งใจอยากจะมาฟังการแบ่งปันผมก็เต็มที่นี่เขาเรียกว่ายิ่งให้ยิ่งได้ Go Giver จริงๆนะครับก็ยังไงขอบคุณฟูจิกอกวานะครับเดือนนี้ขอให้พลาดนะครับขอให้ตั้ง45ขอให้พลาดไป60นะครับ PV ตั้ง 90,000 ขอให้พลาดไป 120,000 นะครับก็ยังไงเจอกันนะครับที่เยอรมันยังไงทุกคนกดหัวใจรัวๆให้กับฟูจิกอกวาด้วยครับ
ค่ะ
สุดยอดมากสุดยอดมากนะครับ